สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่นัดพบบางใหญ่ สำนักงานใหญ่ครับตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองนะครับ นู่นเลย นะห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับตรงนู้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ามาดูมาชมรถนะฮะจักรยานยนต์ Honda นะครับที่นัดพบบางใหญ่ก็สามารถเข้ามาดูตรงสำนักงานใหญ่ตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้แถวนี้นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายตัว All New Wave 125 ตัวซีลวดครับ มาไม่ทันอีกแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสีน้ำเงินอีกสีหนึ่งนั่นหมายถึงว่าตัว เวฟ125 ตัวซี่ลวดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สีนะครับจะมีสีน้ำเงินสีแดงสีดำบางที่ก็มาไม่ทันอีกไม่เป็นไรผมถ่ายให้วันหลังนะครับวันนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ เม้นเข้ามากันเยอะนะครับว่าถ่ายสีแดงตัวซี่ลวดให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าสีดำผมถ่ายไปคลิปแรกๆแล้วนะครับ ก็ เลยมาถ่ายให้วันนี้เลยนะครับเพราะมีรถอยู่นั่นเอง สีแดงเนี่ยจดทะเบียนนะครับเป็นสีแดงล้วนเลยนะครับไม่มีสีแดงดำอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้ นะฮะเป็น 125i ตัว All New นะครับตัวปี 2023 แท้ๆนะครับสิ่งที่ชอบก็คืออะไรรู้ป่ะฮะทั้งคันผมชอบดุมหน้าอย่างเดียวเลยจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะสวยนะครับผมชอบแบบนี้นะฮะ ทั้งคันชอบอยู่อย่างเดียว <laughs> ตลกแล้วนะครับโอเค ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับก็คือเป็นไมค์ไฟฟ้านั่นแหละตามที่เรารู้กันผมก็รีวิวไปเยอะแล้วนะครับนี่ไมค์แบบนี้สวยงามนะครับแล้วก็ฝาครอบแฮนด์หลังเนี่ยเป็นสีแดงฝาครอบซื้อกุญแจเป็นสีแดงถามว่าเป็นสีแดงเหมือนกับตัวเก่าไหมนะฮะสีแดงเหมือนตัวเก่าเลยแต่รหัสสีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่าเนี่ยมันใช้รหัสสีตัวนี้หรือเปล่านะครับ R366 นะครับอันนี้เป็นเฉดสีนี้นะครับ สีแดงจดทะเบียนเป็นสีแดงนะรหัส AFS 125 MSFP นะฮะ P ก็คือตัวปี 2023 และคือรหัสนี้ สีแดงก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเลยแหละ สีแดงสวยเลยสติกเกอร์นะครับเป็นตัวนูนมาแล้วนะครับสติกเกอร์เป็นตัวนูนคำว่าเวฟนะครับ ตัวนูนพอเป็น 125i เป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวสีดำก็เช่นเดียวกัน แดงที่เป็นตัวสีลวดเนี่ย เทียบกับแดงตัวที่เป็นล้อแม็กเนี่ยคนละเฉดสีกันเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยสีจะเข้มเป็นแดงเลือดหมูเลยเป็นสีแดงที่ลวดเนี่ยจะเป็นสีออกโทนสว่างหน่อยนะครับตัวเนี้ย ถ้ามองตัวเวฟตัว125ตัวเก่าเนี่ยสีแดงคล้ายๆกันเลยแทบจะเหมือนกันแต่ผมจำรหัสสีไม่ได้ว่ามันเป็นรหัสเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยคือมันสีแดงเหมือนกันเลยเฉดสีเหมือนกันเลยนะครับ สวยนะฮะตัวซี่ลวดเนี่ย ชอบมากเลยสีนี้ แต่ยังไม่เห็นสีน้ำเงินตัวจริงตัวเป็นๆเลยนะครับตัวจริงยังไม่เห็นเลยแต่เห็นแต่ในรูปนะครับรถเพิ่งมาลง ประมาณวันสองวันละพอดีว่าติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายสักทีวันนี้มีโอกาสก็เลยเข้ามาถ่ายให้ดูนะครับหลายคนอาจจะขอทราบราคากันบ้างนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 60,000 บาทถ้วนนะครับในส่วนของตารางค่างวดเดี๋ยวผม ใส่ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูมาชมนะฮะถ้าเป็นเงินผ่อนก็ฟรีดาวไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สีก็จะเป็นสีแดง สวยงาม เครื่องบล็อกเครื่องนะครับเป็นบล็อกเวฟ 110i นะครับหลายตัวใช้อะไหล่เวฟ 110i นะครับสเปคผมรีวิวไว้หลายคลิปเหมือนกันนะฮะเข้าไปดูคลิปแรกๆได้เลยนะครับผมเทียบสเปคไว้ให้นะค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ สีลวดจะมีทั้งหมด3สีย้ำอีกทีนะฮะก็จะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับมี3สีเท่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวล้อแม็กก็จะมีสีอะไรบ้างมีสีเทาน้ำเงินนะครับมีสีแดงมีสีขาวแดงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำนั่นเอง แต่สไตล์ของ Honda เนี่ยที่เป็นเวฟ125เนี่ยครับหลักๆเลยสีที่เขาทำมาคือตัวซี่ลวดเนี่ยจะมีทั้งหมด3สีเหมือนเดิมเลยทุกเจนเลยก็คือสีดำสีน้ำเงินสีแดงมีอยู่ประมาณนี้ตลอดนะครับไม่มีเพิ่มเติมสีอื่นเลย นะ ต้องมาดูตัวจริงนะครับสวยมาก สีแดง ใครที่จะเอาล้อไปทำนะฮะ ใส่ล้อแต่งล้อทองล้อมีเนียมนะฮะก็ ดูแล้วก็สวยเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าได้โช้คหลังนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นสีอะไรเนี่ยหลายคนอาจจะ จินตนาการไปว่าใส่โช้คสีอะไรสวยดีหรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับที่ไม่ใช่ติดรถ หลายคนก็คงจะมีแนวทางในการแต่งอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งกันนะครับแต่สายเดิมเนี่ยนะฮะก็จะทนหน่อย <laughs> สมบูรณ์สมบันหน่อยวิ่งใช้งานได้แบบยาวๆนะครับ สวยนะสีแดง สีดำเนี่ย ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน เงาตาแตกเลยครับ ถ่ายตอนนี้ เชื่อไหมครับว่า2คันนี้นะฮะลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเอาถุงคลุมเบาะออกเพราะว่ามีรายชื่อลูกค้านะฮะเอาขออนุญาตเราออกก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาจับมาจองกันได้นะครับแต่ตอนนี้รถก็ยังเข้ามาไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามีพอไหมมีพอแน่นอนนะครับนะฮะเดี๋ยวรถก็จะทยอยเข้ามา อีกเยอะเลยนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับหรือว่าเข้าไปในนะครับไลน์ผมก็ได้ครับผมใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะ เป็น add ไลน์มาก็ได้ครับหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพจร้านให้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถ add มาพูดมาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาถ่ายสีแดงนะครับที่เป็นตัวซีรวดให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ขอมาบอกอยากดูสีแดงตัวซีลวดนะครับวันนี้ก็มาถ่ายให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูสีน้ำเงินนะฮะอดใจรอนิดนึงฮะวันสองวันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอรถมาก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับประมาณนี้แล้วกันฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวรุ่นอื่นๆให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาอัปเดตกันนะครับว่ามี การปรับเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ